มา แล้วก็มากับคุณโยม เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยว ปาฐกถาสักหน่อย นะ เพื่อเป็นการให้ความรู้ แก่ญาติโยมทั้งหลาย อันที่จริงเราก็รู้กันแล้วแหละนะก็ทำทุกปีแต่มันทำเขาเรียกว่าทำเป็นบุญกริยา แก่ศาสนา ศาสนาพุทธของเรานี่เป็นศาสนาแห่งปัญญา เพราะฉะนั้นก็ต้อง พัฒนาตัวเอง นะให้ถึงปัญญา ดังที่เราได้สวด มนต์ตะเกีย พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้ ด้วย หลักธรรมอริยสัจสี่ นะหลักธรรมอริยสัจสี่ ก็คือ การ ค้นพบ หลักของเหตุและผล ก็เรียกว่าทุกอย่างเกิดแต่เหตุ มันมีเหตุมีผล ซึ่งกันและกัน ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันนี้ก็ เขาเรียกว่า <coughs> ใช้หลัก เขาเรียกว่า SWOT analysis นะ ค้นหาจุดแข็งจุดอ่อน ค้นหา โอกาส และความเสี่ยงด้วย เรามักจะได้ยินคำว่าการทำงานทุกอย่างมันต้องบริหารความเสี่ยงด้วย นะ อย่าไปเผลอ คนล้มมาเยอะแล้วเพราะเราไม่บริหารความเสี่ยง ภาษาธรรมะภาษาพระก็เรียกว่าตั้งอยู่ในความประมาท มีอะไรก็เทหน้าตักไปหมดอ่ะ ใช่ไหม เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแก่เราเพราะฉะนั้นเขาถึง สอนว่า เมื่อได้ทรัพย์มาแล้วก็ต้องแบ่งให้มันเป็นนะ เอาไว้ลงทุนส่วนหนึ่งเอาไว้เลี้ยงดูตัวเองส่วนหนึ่งเอาไว้ เลี้ยงดูตอบแทนบุคคลผู้มีพระคุณส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาไว้ทำบุญส่วนหนึ่ง อย่างเงี้ย ไม่ใช่เท ไป บริหารความเสี่ยงไม่เป็น ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเราก็ ไม่ได้ดูตัวเอง อ่ะวกมา ที่ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง นะเขาเรียกว่า วันมาฆบูชา วันมาฆบูชานี่ก็ เป็นวันที่ พระพุทธเจ้าท่าน เขาเรียกว่า ถ้าภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่า follow up นะหลังจากที่ท่านได้ ตรัสรู้ แสดงธรรม นะแสดงปฐมเทศนาไปในวันเพ็ญเดือน6นะ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ อัศจรรย์เกิดขึ้นในวันนี้อีก เราเคยได้ยินคำว่า วันจาตุรงคสันนิบาต นะ วันจาตุรงคสันนิบาต คือเป็นวันที่ เกิดอัศจรรย์ นะสี่อย่างเกิดขึ้นสันนิปาตะสันนิบาต มีการประชุมสันนิบาตเกิดขึ้น นะเหตุการณ์สี่อย่างเกิดขึ้น ในวันนี้ 2,600 กว่าปีมาละ ใน ประวัตินะเอาประวัติเอาเบาๆก่อน ในประวัตินั้นเขาบอกว่าที่เมือง ราชคฤห์นะ ที่สวนป่าเวฬุวัน คือสวนไม้ไผ่ สวนป่าไผ่ เราเป็นชาวพุทธเราคงเคยได้ยินว่าป่าไผ่เนี่ย เป็นที่ดินนะ เป็นที่ดินที่พระเจ้า พิมพิสารมีพระบรมราชโองการ พระราชทานให้กับพระพุทธเจ้า นะถือว่าเป็นวัด แรก นะเป็นวัดแรกในพุทธศาสนา แต่ว่า วัดนี้ ไม่ได้เหมือนกับวัดในความเข้าใจของคนพุทธทั่วไปนะมีโบสถ์มีศาลามีวิหาร คำว่าวัดนั่นก็คือมีที่ดิน แล้วก็มีสวนป่า มีป่าไผ่เขาเรียกว่า เวฬุวนาราม เราก็มักจะเอาชื่อของป่าไผ่นะ มาตั้งเป็นชื่อวัดในเมืองไทยก็เยอะนะวัดเวฬุวันวัด ไผ่เงินวัดไผ่เงินโชตนารามวัดไผ่เขียวไผ่อะไรเนี่ยนะเขาเรียกว่า ภาษา บาลีเขาเรียกว่าวัดเวฬุวัน นะเวฬุวัน พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นกษัตริย์ของอินเดียนะในสมัยพระพุทธเจ้า เกิดในยุคของพระพุทธเจ้า เป็นคู่บุญบารมีของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ในเหตุการณ์ต่างๆจดหมายเหตุที่บันทึกไว้เนี่ยก็จะมีเรื่องของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย แล้วเราก็เคยได้ยินคำว่า พระเจ้าอาชาติศัตรู ใช่ไหม เป็นลูกชายพระเจ้าพิมพิสาร พระพุทธเจ้าพิมพิสารนี่อาภัพอย่างหนึ่งคือ โดนปิตุฆาตนะ โดนลูกชายเนี่ย ฆ่าอย่างเลือดเย็น นะ ไม่ได้ทุบได้ตีได้ยิงนะเขาเรียกว่าฆ่าอย่างเลือดเย็นเอาไปขัง ไม่อนุญาตให้ใครเข้าเยี่ยมยกเว้นแม่ แม่ไปเยี่ยมทุกวัน ก็อยากให้พ่อตาย ใช่ไหมอยากให้พ่อตาย เพราะไปคบคนไม่ดี คือพระเทวทัตเคยได้ยินไหม คบเพื่อนไม่ดี พระเทวทัตยุยง นะ พระเจ้าอาชาติศัตรูก็เห็นกงจักรเป็นดอกบัว จับพระราชบิดาเข้าไปขังที่เชิงเขาคิชกูฏเวลาโยมไป สังเวชนียสถานเนี่ยก็คงมีคนเล่าให้ฟังใช่ไหม ห้ามใครเข้าเฝ้า ไปเยี่ยมยกเว้นแม่พระราชมารดา แม่ก็เอาข้าวไปส่งพ่อก็ไม่ตายสักที ในที่สุดก็ห้ามแม่ ห้ามเอาข้าวไปแม่เอา จาปาตีอ่ะรู้จักไหม ไอ้ แป้งผสมน้ำนมละเลงตัว ให้พระเจ้าพิมพิสาร เลียกินนะเสวยก็มีสุขภาพแข็งแรงก็ไม่ยอมตาย สักที ในที่สุดก็มาทราบว่าเนื่องจากว่า เสด็จแม่ไปเยี่ยมก็เอา เนี่ยข้าวอาหารเนี่ยทาเหมือนกับเอาครีมโลชั่นเนี่ยทาไปตามตาร่างกาย พระเจ้าพิมพิสารก็ อยู่ได้เพราะอาหารประเภทนั้น ในที่สุดก็ ห้าม แม่ นะห้ามแม่ไปเยี่ยม คืออยากให้พ่อตาย พระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ตาย ไม่ สวรรคต เพราะท่านใช้พลังสมาธินะเดินจงกรม เดินจงกรม ผิวพรรณวรรณะผ่องใสเปล่งปลั่ง ในที่สุดเนี่ยลูกเนี่ยเห็นกรงจับวัวเนี่ยชั่วช้ามากเลย สั่งให้ เขา เฉือน เนี่ยเฉือนส้นเท้าพระองค์ท่านน่ะ จนไม่สามารถจะเดินได้ในที่สุดก็ตรอมใจตาย พอตายปุ๊บ ผลกรรมเนี่ยตามทันเห็นไหมเดี๋ยวไปอ่านเองก็แล้วกัน นี่คือประวัติ กรรมชั่วที่ตัวเองทำนี่ตามเข้ามาทันเลย ในที่สุดก็ตกนรก นี่คือประวัติเล่าไว้แค่นี้ กลับมา วันมาฆบูชาที่ว่า <coughs> เป็นวันสำคัญ ทางพุทธศาสนาก็คือ เหตุเกิดขึ้นที่เวฬุวันที่พระเจ้าพิมพิสารถวายที่ให้กับพระพุทธเจ้านั่นแหละ คือเป็นวันเพ็ญเดือนสาม เป็นวันที่ พระ นะแห่กันมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ถึง 1,250 รูป โดยไม่ได้นัดหมายนะที่เราเรียนวิชาศีลธรรมกันสมัยก่อน พระ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย คงใช้โทรจิตมั้ง นะ คงใช้โทรจิตไม่ต้องใช้โทรศัพท์ มาประชุมกัน ในเวลาบ่าย นะเวลาบ่าย ภาษาบาลีเขาเรียกว่า วัฏมานะกัจฉายายะนะภาษาแขกสมัยก่อน สมัยพระพุทธเจ้าเรียกว่าวัฏมานะกัจฉายายะ ในช่วงที่บ่ายคล้อย นะ บ่ายคล้อยไปจนถึงเย็นน่ะ พระก็แห่กันมา คิดดูการคมนาคมสมัยโน้นนะ 1,250 รูปก็ไม่ใช่น้อยนะ การเดินทางก็คมนาคมก็คงไม่สะดวก ทุลักทุเล แต่เขาก็มากัน นะ มาแล้วพระพุทธเจ้าก็ถือโอกาสแสดงธรรมสิ แสดงหลักธรรม คำสอน ในพุทธศาสนา โยมก็ต้องรู้แล้วนะ ตะกี้ที่ ถ้าใครมาถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร พระพุทธเจ้าสอนอะไร เราก็ต้องตอบให้ได้ชัดเจนว่า พระพุทธเจ้าท่านสอน3อย่างนี่แหละ สอนแค่สามคำ หนึ่ง เว้นความชั่ว นะ สิ่งไหนไม่ดีให้หลีกหนีเว้นไกล สองให้ทำความดี ข้อที่สามเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพุทธศาสนาเลยนะ เขาเรียกว่า เป็น มีเฉพาะพุทธศาสนาสอนอย่างนี้ นั่นก็คือทำใจของตัวเองให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง นะ อย่าให้กิเลสมา ความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆมาทำให้จิตใจของเรามัวหมอง เขาเรียกว่าสจิตตปริโยทปนัง วันๆเนี่ยพยายามขัดเกลาจิตใจของตัวเอง ให้มันผุดผ่อง อย่าให้มันมัวหมองด้วยกิเลสทั้งหลาย ไม่งั้นสุขภาพจิต เมื่อสุขภาพจิตเสียแล้วมัน ส่งผลต่อสุขภาพกาย ใช่ไหม จะเกิดไมเกรน จะเกิด โรคซึมเศร้า จะเกิด กรดไหลย้อนทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันเกิดจากสุขภาพจิตไม่ดีนะ พระพุทธเจ้าท่านสอน เพราะฉะนั้นถ้าใครมาถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรบอกได้เลยหนึ่ง ละชั่ว สองทำดี สามทำใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง มีแค่สามคำนี้แหละ อันนี้แปลเป็นภาษาไทย ถ้าเราพูดเป็นภาษาบาลีก็ สัพพะปาปัสสะอกรณังนะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง กุศลสูปสัมปทา ข้อที่สาม สจิตตปริโยทปนัง นะ สจิตตปริโยทปนัง อันนี้เขาเรียกว่าหลักการ นะ หลักการของพระพุทธศาสนา ถ้าใครมาถามว่าหลักการของพุทธศาสนาคืออะไรก็ตอบสามอย่างนี้แหละ แล้วพระพุทธเจ้ายังพูดอุดมการณ์ด้วยนะ ผู้อุดมการณ์ของศาสนา อุดมการณ์ของพุทธศาสนาหรือพุทธศาสนิกชนเนี่ย ต้องพยายามมุ่งไปสู่นิพพานให้ได้ นะ สู่นิพพานให้ได้ มันจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่ล่ะ นิพพานะปัจจโยโหตุเลยนะโยมนะ ต้องนิพพานะปัจจโยโหตุ ข้าพเจ้าทำบุญแต่ละครั้งเนี่ย ขอให้ เป็น แต้มสะสมนะ ขอให้เป็นแต้มสะสมใหม่ ไปสู่นิพพานก็ไม่รู้ว่าชาติไหนอ่ะนะ กี่ร้อยกี่พันชาติก็ไม่รู้แหละ พระพุทธเจ้าของเรานี่สะสมแต้มมาจนถึง 5,500 ชาติอ่ะ ของเราคงเป็นพันพันชาติอ่ะนะ เวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย เพราะอะไร ตะกี้พระสวดไปแล้วนะ ก็เพราะ ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง พระพุทธเจ้าบอกเลยฟันธงเลยนะ การเกิดมันเป็นทุกข์ ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา แก่เฒ่ามาแล้วก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์เพราะสังขารใช่ไหม โยมต้องเที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงพยาบาล โอ้ยสังขารร่างกายของเราเป็นทุกข์หนอ มันเป็นทุกข์เหลือเกิน ใช่ไหม ถึงเราไม่แก่ไม่เฒ่านะ บางทีเราป่วยเราไข้เนี่ย มันก็เป็นทุกข์นะ ภาษาธรรมะเขาเรียกว่า สังขารนั่นน่ะ มันเป็นของหนัก 2-3 วันก่อนอาตมาฉันอาหารเป็นพิษเนี่ย มารู้เลยนะว่า มันไม่เบาเลย สังขารเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ย ถ้าเราเป็นปกติเนี่ยเราเหินเดินได้สบายใช่ไหมลุกอยากชอบทำงานกับปรี้กับเรา พอเราเป็นไข้เนี่ย มันเหมือนน้ำหนักเป็น100-200 กิโลใช่ไหม ใช่ป่ะ มันเหนื่อย มันลุกก็โอย นั่งก็โอย ใช่ไหม เอ๊ะ เราก็มานั่งพิจารณาดูว่า ที่เขาบอกว่าสังขารน่ะ มันเป็นของหนักนี่มันหนักจริงๆนะ มันหนัก ถ้าสุขภาพโยมไม่ดีเนี่ย ลุกก็เหนื่อยนะ นั่งก็เจ็บ นอนก็เจ็บ พยุงตัวขึ้นดื่มน้ำก็เหมือน น้ำหนักตัวเอง 300 กิโลอย่างนั้นนะ เนี่ย เราเดินทางบนถนนชีวิตมาจนป่านนี้แล้วเนี่ย เล่ามาให้ฟัง ท่านมีประสบการณ์ชีวิตทั้งนั้นเลย นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงสอนว่า ขอให้เป็นชาติสุดท้าย ท่านซาโตริเลยนะ นี่มีพระสวดธรรมจักรตะกี้ นะ บอกว่า เห็นทางสว่างแล้ว อย่าได้เกิดอีกเลย นะ เพราะเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์ เพราะการเกิดมันก็มีความตาย ความตายมันก็เป็นทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์ตัวเราก็ทุกข์กับคนอื่นอีก อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อุดมการณ์ของพุทธศาสนาเนี่ย สูงสุดคือพระนิพพานนะ พวกเราก็พยายามพากันไป การเดินทางไปพระนิพพานนั่นน่ะ บางคนอาจจะเดินติ่งติ่งดุ่มดุ่มไปก็ได้ บางคนอาจจะแวะข้างทาง แวะโน่นแวะนี่ แต่ที่สุดแล้วก็อย่าลืมจุดหมายหรือจุดประสงค์ของตัวเองนะ อาตมาเคยพูด บางทีพวกเราเนี่ยเป็นชาวพุทธ ก็อยากจะให้มันเป็นเพียวพุทธิซึม นะ เพียวพุทธิซึม เป็นศาสนาพุทธที่บริสุทธิ์แท้ๆ แต่อย่าลืมว่าพระนิพพานมันไกลนะ มันไกล การเดินทางไปพระนิพพานเนี่ย บางที มันก็ต้องแวะข้างทางบ้าง เหมือนเราเดินทางไปเชียงใหม่ ต้องแวะปั๊มน้ำมัน ต้องแวะฉันกาแฟ ต้องดื่มน้ำ ต้องลงเข้าห้องน้ำ เขาเรียกว่าแวะ ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกับวิถีชีวิตคนไทยในปัจจุบันเนี่ย ในทัศนะของตัวเองเนี่ย ถ้ามันจะแวะข้างทางบ้างก็ปล่อยมันไปบ้าง แต่ อย่าลืมรีบกลับขึ้นรถ เข้าใจไหมฮะ ตรงนี้เนี่ย สังคมไทยเนี่ย มันเป็นสังคมผสมผสาน บางทีเราก็สุดโต่งไป เป็นเพียวพุทธิซึม อย่าลืมว่า แผ่นดินนี้ก่อนที่พุทธศาสนาจะอยู่มา มันเป็นแผ่นดินแห่งศาสนาผีนะ มันเป็นที่อยู่ของผี มันเป็นที่อยู่ของสายมู นะ เพราะฉะนั้นคนไทยก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือบางทีก็เราก็เหยินหยวนกันไป นะ จริตใครจริตมัน แต่เราต้องมีความชัดเจน ในวัตถุประสงค์ ของพุทธศาสนาคือพระนิพพาน แต่ขณะที่มันเดินทางไปพระนิพพานเนี่ย มันจะแวะข้างทางลงไปเข้าห้องน้ำจะกินซื้อขนมแวะเซเว่นอีเลฟเว่น ก็ย้อนหยวนไปบ้าง อย่าไปเกทับบับแหลก อย่าไปหาเรื่องทะเลาะกันกูดีกว่ามึง มึงดีกว่ากู ดูดิงมงาย แต่ถ้ามันงมงายก็ควรจะด่านะ ถ้างมงายลงไปแวะข้างทางแล้วไม่ยอมกลับขึ้นมารถควรจะด่า อันเนี้ยพวกเนี้ย มืดเขาเบาปัญญา ไม่เคย ยังงมงายอยู่ แต่ถ้าเขากลับมาเขารู้นะ มันจะมีบ้าง โน่นนี่นั่นนี่นี่ ก็โยนหยวนกันไป ถ้าเราทำได้เช่นนี้สังคมของเราก็จะเป็น เขาเรียกว่าพหุวัฒนธรรมนะ เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอ่ะ แต่ ญาติโยมต้องเข้าใจนะ วัตถุประสงค์ของพระพุทธเจ้าจริงๆนะ คือต้องการให้เราพ้นทุกข์ คือไปสู่พระนิพพาน ถามว่าไอ้บรรดาสายมงสายมูอะไรทั้งหลายมันมีไหม พระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธนะ แต่ท่านไม่ได้ยกย่อง นะ ท่านไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มี แต่ว่าท่านไม่ยกย่อง เพราะมันเป็นหนทางแห่งความลุ่มหลง เป็นทางแห่ง ความโง่เขลาเบาปัญญา นะ เป็นทางแห่งความโง่เขลาเบาปัญญา ไม่ใช่เป็นทางพ้นทุกข์นะ อันนี้ต้องเข้าใจหลักให้มันเป็นนะ ไม่ต้องไปเกทับบับแหลกกัน กูดีกว่ามึง มึงดีกว่ากู ไม่ใช่ แต่เราเป็นชาวพุทธ เราต้องมี เขาเรียกว่า ultimate goal นะ วัตถุประสงค์สูงสุดของเราก็คือ พยายามให้พ้นทุกข์ให้ได้ นะ ใครจะไปเร็วไปช้าก็อีกเรื่องหนึ่ง นะ ให้เข้าใจเรื่องพวกนี้ไว้ นะ อันนี้แหละ คืออุดมการณ์อันสูงสุดของพระพุทธศาสนา นั่นคือพระนิพพาน พระพุทธเจ้าก็นำมาชี้แจงนะ บอกให้พระ ตั้ง 1,250 รูปในวันนั้นน่ะ ในวันนี้ทั้งหมด